สวัสดีครับ วันนี้เชฟชาติก็จะนำเมนูทำทานฉลองวันหยุดยาวสงกรานต์มาฝากกันนะครับ กับเมนูไก่ต้มโค้กเนื้อไก่นุ่มๆฉ่ำๆกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดนำไปทำทานกับเพื่อนๆหรือว่าครอบครัวได้เลย หากพร้อมแล้วก็ไปลงมือทำกันเลยครับ เครื่องเทศที่เราจะใส่ลงไปนะครับ ก็จะเป็นรากผักชีใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็เป็นขมิ้นหนึ่งแง่งอย่างนี้นะฮะบุๆนิดนึงนะครับ ใส่ลงไป และส่วนที่เหลือนี่ครับก็จะเป็น พริกไทยดำเม็ดนะฮะพริกไทยขาวเม็ดแล้วก็กระเทียมบุๆนี้นะครับ อันนี้จะห่อ เป็นผ้าขาวบางนิดนึงนะฮะหรือว่าเป็นถุงชาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้ามีถุงชาอย่างนี้ก็จะสะดวกนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ได้นะครับก็ ใส่ลงไปเลยครับ ส่วนตัวรสชาตินะครับก็จะเป็น ซอสปรุงรส5ช้อนโต๊ะครับซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ ซีอิ๊วขาว5ช้อนโต๊ะครับ ลงไปครับ น้ำมันหอย5ช้อนโต๊ะครับ เราจะไม่ใส่น้ำตาลกันนะครับเพราะว่าตัวโค้กเนี่ยจะมีความหวานอยู่แล้วนะครับส่วนไก่นะครับผมจะใช้เป็นตะขอเกี่ยวนิดนึงครับเวลาเรากลับไก่พวกนี้เวลาเรายกเราเลยดูนี่ฮะเราจะ ยกง่ายนะฮะอย่างนี้นะฮะ ก็เป็นตะขอเกี่ยวไก่เกี่ยวเป็ด ย่างของเรานี่นะครับนี่นะฮะนำลงไปเลยครับ เดี๋ยวเราก็มาลงโคกเลยครับ ลงไปครับ เราก็นำฝามาปิดนะครับอย่างนี้นะฮะ แง้มๆไว้นิดนึง เดี๋ยวเราจะจับเวลาหลังจากที่แบบ น้ำโค้กของเราเนี่ยเริ่มเดือดนะครับเราจะตุ๋นอยู่ที่ประมาณสัก1ชั่วโมงเพราะว่าเป็นไก่ชนนะแต่ว่าไก่ชนตัวเมียซึ่งอายุยังไม่เยอะนะครับก็จะความเหนียวจะไม่เท่าไหร่นะจะตุ๋นอยู่สัก1ชั่วโมงเดี๋ยวเราก็จะมาตำน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรากันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนี่ท่านผู้ชม ส่วนผสมก็จะเป็นรากผักชี20 กรัม ตะไคร้2หัว กระเทียมไทยหรือจะใช้เป็นกระเทียมจีนก็ได้นะครับอยู่ที่50 กรัม พริกขี้หนูสวน70 กรัมสามารถเพิ่มเติมลดได้ตามความชอบนะครับสำหรับพริกขี้หนูนะครับนี่นะฮะเราจะเป็นผงชูรส1ช้อนชา น้ำตาลปี๊บ80 กรัม น้ำปลา150 กรัมแล้วก็จะเป็นน้ำมะนาว170 กรัมพริกครับ กระเทียมครับ ตะไคร้ แล้วก็รากผักชีครับลงไปเลยครับ สูตรนี้เครื่องจะเยอะมากนะฮะท่านผู้ชมเครื่องจะเน้นๆเลยนะฮะ แซ่บมากสูตรนี้นะครับพอเริ่มละเอียดนี้นะฮะ เราก็มาลงเป็น น้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลปี๊บจะละลายยากนะครับ พอได้นะครับเราก็มาลงเป็น น้ำปลาเลยครับ ตามด้วยน้ำมะนาว170 กรัมครับ สุดท้ายก็มาลงเป็นผงชูรสนะครับประมาณ1ช้อนชานะครับ นี่ท่านผู้ชม ชัดไหมครับนี่นะฮะ โอ้นี่ท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็ฝากลองเอาไปทำทานสงกรานต์นี้กันดูนะครับ รวมถึงขอให้เที่ยวสงกรานต์อย่างมีความสุข EP นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ